ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเจ้า ISUZU MU-X 1.9 Ultimate 2023 กันอีกแล้วเช่นเคยนะวันนี้จะไปไหน จะพูดเรื่องอะไรระหว่างทาง นะจะเป็นไงเดี๋ยวเจอเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ นะครับก็ไอเดียมักจะมาตอนที่เราขับรถเสมอ นะเพราะช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ฟังเพลง <laughs> นะก็มีเวลาว่างในการพูดคุยในรถนะครับนี่ นะวันนี้เราก็จะไปบ้านแม่ยายกันอีกแล้วเช่นเคยนะอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะวันนี้วันที่ 14 เมษายน 2024 หรือ 2567 นะสวัสดีวันสงกรานต์นะวันปีใหม่ไทยนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะก็
สวัสดีวันสงกรานต์ วันนี้เป็น
ใครเล่นสงกรานต์ที่ไหนนะยังเล่นถึงวันที่เท่าไหร่จังหวัดไหนก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะสุราษฎร์ธานีหรือว่านครศรีธรรมราชบ้านเราเนี่ย ก็ไม่รู้วันนี้ก็ยังเล่นอยู่หรือเปล่า นะ แล้วมันว่าก็ พูดคุยกันได้นะผ่านการรับชมเอาอะไรของกูเนี่ยเอาเดี๋ยววันนี้จะแป๊บหนึ่งโชเฟอร์เดี๋ยวจะมาพูดคุยเกี่ยวกับระบบตัว idling stop นะ idling stop นะ ในเจ้า ISUZU MU-X นะจำเป็นไหมที่เราจะต้องขึ้นรถมาแล้วปิดทุกครั้งนะแล้วน่ารำคาญขนาดนั้นจริงหรือ นะจากประสบการณ์ที่เราใช้รถมาเป็นระยะทาง 49,000 กว่าโลนะ1 ปีกว่าๆนะปีหนึ่งวิ่ง 49,000 บ้าไปแล้ว <laughs> นะปี ก็ระบบ istop ตัวนี้นะครับ ช่วยรักโลก นะทำให้รถ รุ่นนั้นๆผ่านมาตรฐานยูโรต่างๆนะยูโร 4 ยูโร 5 ก็ว่ากันไปนะยูโร 5 จะต้องมี DPF อะไรก็ว่ากันไปนะแต่ว่าเรามาพูดถึงยูโร 4 แล้วกันนะ อันนี้แน่นอนก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่เขารำคาญกันนะเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันติด ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเราปล่อยไปนะไม่ต้องกดปิดมันก็เคยลองนะเคยทดลองใช้ นะถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานะส่วนตัว นะเดี๋ยวเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่าเงื่อนไขการทำงานของมันเนี่ยเป็นยังไงนะดูปุ่มอีกทีหนึ่งโชเฟอร์นะครับปุ่มมันอยู่ตรงนี้นะใน MU-X ในD-Max ก็จะอยู่ตำแหน่งใกล้ๆกันแหละ นะใน D-Max จะมีเฉพาะเกียร์ออโต้ นะ MU-X ก็มีเฉพาะเกียร์ออโต้เช่นกันนะ ก็หลักการการทำงานของมันเนี่ยก็คือมันจะดับเครื่องยนต์ นะกรณีที่ติดไฟแดงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ต้องเข้าเงื่อนไขมันนะหนึ่งก็คือต้องรัดเข็มขัดสองก็คือพวงมาลัยตรง เยอะนะเงื่อนไขมันที่มันจะทำงานนะสามแอร์ต้องเย็นนะหรือไม่ก็ปิดแอร์ไปเลย นะครับ อะไรอีกล่ะสี่ก็อุณหภูมิเครื่องยนต์ต้องได้นะอุณหภูมิภายในต้องได้ นะถ้าไม่ได้มันก็จะไม่ดับให้ นะ หลากหลายนะเงื่อนไขของมัน นะหลักๆหลักๆที่มันทำระบบนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ประหยัดน้ำมันไหมเหรอก็นิดหน่อยนะผมว่านิดหน่อยนะแต่หลักๆก็คือให้ผ่านค่ามาตรฐาน คาร์บอนอะไรพวกนี้ยูโรอะไรพวกนี้มากกว่า นะ อ้าวแล้วถ้าถามว่าเอามาใช้งานจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงมันน่ารำคาญจริงไหมอันนี้เดี๋ยวข้างหน้าจะไฟแดงแล้ว นะก็ส่วนตัวผมลองแล้วเนี่ยถ้าในเมืองเนี่ย ควรที่จะนะถ้าควรที่จะ ผมจะพูดไม่ค่อยเหมือนเพื่อนนะจากการใช้งานจริงในเมืองเนี่ยควรที่จะเปิดมากกว่านะรถติดๆเนี่ย เพราะผมลองแล้วนะสี่แยกไฟแดง นะห่างสักประมาณสัก200-300 เมตรเนี่ยมันดับทุกแยกเลย
ไม่ไหวอ่ะนะ
<laughs> เดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันดับนะ ก็คือยกตัวอย่างสี่แยกไอ้ตรงนั้นเขาเรียกเส้นอะไรโชเฟอร์ที่เราเลี้ยวมาเมื่อกี้ในลึกตัดใหม่แล้วก็เลี้ยวขึ้นมาทางสาไทยใหม่ ใน โรงพยาบาลศรีวิชัยตรงนั้นไหม แม่เจ้าดับทุกแยกเลยนะ ถ้าอุณหภูมิมันได้เนี่ยเงื่อนไขมันได้ล้อตรงแม่งดับผมลองแล้วเดี๋ยวดับนะยิ่งเราไฟแดงสักไฟแดงนะแน่นอนในเมืองเนี่ยไฟแดงมันเยอะนะดับปุ๊บดับปุ๊บดับปุ๊บ <laughs> คุณคิดดู <laughs> มันจะเกิดอะไรขึ้นนะความเสียหายมีไหมส่วนตัวผมคิดว่า เขาน่าจะออกแบบมาแล้วก็ไม่น่าจะเสียหายแหละไอ้ยาจับมือจับมือนั่นเลยกลัวไม่รู้ว่าเป็นแวนกันหรือไงบ้าเบอ
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นกล้องค่ะไม่ให้เข้ากล้องค่ะ
นะก็ มันดับบ่อยเกินนะ5แยก5ไฟแดงแม่งก็ดับทั้ง5ไว้ง่าย นะแล้ว นะไอ้ระบบแน่นอนนะพวกไดชาร์จ ผมพยายามหาข้อมูลเหมือนกันนะไอ้ระบบเนี่ยมันจะทำความเสียหายกับเครื่องยนต์เปล่าไดชาร์จเขาว่ารองรับมาแล้วระบบ istop อะไรพวกนี้นะแบตเตอรี่ก็รองรับแล้ว istop แบตเตอรี่ลูกนี้น่าจะแพงกว่าแบตเตอรี่ปกติอยู่เพราะมีการรองรับระบบ istop หรือว่า idling stop แล้วแต่
แล้วเวลาหมดเวลาเบ็ดมันเสื่อมแล้วเราไปเปลี่ยนที่ไหนอะ
ก็ต้องซื้อตามร้านทั่วไปนะแล้วบอกเขาว่ารถเราเนี่ยมันมีระบบ istop นะถ้าคนที่เปลี่ยนมืออาชีพแบตเตอรี่มืออาชีพเขาก็จะรู้แหละขั้วจมแบบ
เหรอ
istop มันก็มีนะถ้าไม่มั่นใจก็ไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะศูนย์บริการก็ได้
ไก่มุนแล้วอะเติ้น
อ่ะ
เติ้นไก่มุนแล้วไหม
กินเลยอ่ะนี่เที่ยงนะพอดี
ซื้อไปไว้ซื้อไปไว้เออ
ซื้อเลยนะไก่หมุน
อืม
ซื้อไก่หมุนก่อนนะไก่หมุนจิรภานะสปอนเซอร์เราเขาสุกยังวะ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ
สุกแล้วข้างบนสุกแล้ว แล้วมันก็ไม่เข้าไปในนู้นร้อนชิบหาย
นี่
อ่ะถือ
เห็นไหมดับแล้วมันก็เหยียบเบรกเอ้าลืมบอกเงื่อนไขการใช้งานก็คือเหยียบเบรกให้จมนะครับมันถึงจะดับเห็นไหมมันดับแล้ว
ร้อนร้อน
ใส่หมวกสิโชเฟอร์ นี่ แม่งดับแล้วแอร์ก็ยังเย็นอยู่นะดูที่มันได้กี่นาที นะนี่ผมเข้าเกียร์ N ดึงเบรกมือ นี่ดึงเบรกมือนะว่ามันจะติดหรือเปล่า นี่เห็นไหม มันก็ติดนะครับ ก็หลักๆเลยในเมืองเนี่ยผมมองว่ามันไม่ควร เปิดระบบนี้นะควรที่จะปิดดีกว่านะเดี๋ยวมันดับเดี๋ยวมันติดดับติด นะไฟแดงสัก5 6 7ไฟแดงเนี่ยมันดับติดดับติดดับติดเนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยดีต่อเครื่องยนต์นะ เดี๋ยวดับเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเดี๋ยวติดไม่ค่อยโอเค แน่นอนนะพูดไปเมื่อกี้นะไดชาร์จแบตเตอรี่รองรับ ระบบนี้อยู่แล้วนะแต่นะผมสงสัยเนี่ยถ้าคนมีความรู้ก็ลองคอมเมนต์กันได้นะ แล้วปั๊มน้ำล่ะ <coughs> พวกปั๊มน้ำพวกน้ำมันเครื่องอะไรล่ะพอเรามันดับบ่อยขนาดนั้นเนี่ย มันมีผลหรือเปล่านะความร้อนยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนด้วยนะมันดับบ่อยดับบ่อยขนาดนั้นเนี่ย รถมันจะเครื่องยนต์มันจะ สึกหรอไว ก่อนกำหนดหรือเปล่านะพังมันไม่พังหรอกแต่มาความสึกหรอเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะ มีนะมันน่าจะมีนะ เพราะว่าแน่นอนว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันต้องมีปั๊มน้ำปั๊มน้ำเนี่ยมันต้องใช้สายพานหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ <laughs> ใช้สายพานหน้าเครื่องปั่นหรือเปล่านะคนมีความรู้เรื่องเครื่องยนต์เราก็ไม่ใช่ช่างนะเราผู้ใช้งานซะมากกว่า นะปั๊มน้ำเห็นไหมเครื่องร้อนๆมันอยู่ๆดับ ปั๊มน้ำหยุด นะน้ำที่หล่อเลี้ยงในระบบเนี่ย แน่นอนมันก็สักพักหนึ่งแหละกว่าจะน้ำจะลงกลับเก็บไปในหม้อพักเนี่ยมันก็ ไม่รู้สินะเราแค่สงสัยเฉยๆ นะแต่ส่วนตัวไม่ค่อย นะในเมืองเนี่ย เขาจะแนะนำให้เปิดระบบนี้นะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าในเมืองเนี่ยควรที่จะปิดระบบนี้มากกว่า นะไปทางชนบทมากกว่านะขับไปล่องๆไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็เปิดระบบนี้แล้วก็ไฟแดงอยู่สักทีเนี่ยผมมองว่าโอเคกว่า นะเราเนี่ยมองอะไรไม่เหมือนเพื่อน <laughs> คิดอะไรไม่เหมือนเพื่อนคิดอะไรไม่เหมือนกับที่เขาทำมาให้ใช้ นะ แต่ว่าก็อย่าไปกลัวนะก็ตอนนั้นก็ใช้ไปนะระบบ พวกนี้นะถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย ศูนย์บริการเขาก็รับผิดชอบอยู่แล้วนะบริษัทก็รับผิดชอบอยู่แล้วนะเพราะเขาทำมาแล้ว อันนี้หน้าตาเปิดปิดก็กดตรงนี้นะเปิดก็จะเป็นสีส้มนะผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการใช้งานไปแล้วนะนี่ เห็นไหมนี่2ระบบที่ผมจะปิดนะในเจ้า MU-X นะนี่ก็คือนี่ตัวนี้กับเลน เนี่ยต้องไป ปิดในฟังก์ชันตั้งค่านะครับ นี่ส่วนมากผมจะปิดหลังๆก็ไม่ค่อยปิดแล้ว นะครับนี่ปิดเปิดเนี่ย เพราะว่าเรารู้หลักการ ทำงานของมันแล้วเนี่ยเราก็คือพอไปถึงไฟแดงเนี่ยผมก็จะเข้าเกียร์ N นะการใช้งานรถของผมเนี่ยเข้าเกียร์ N แล้วก็ดึงเบรกมือ ดึงนิ้วเนี่ยนะไม่ใช้เบรกโฮนะส่วนมากผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้เบรกโฮนะเพราะเรามัน ชินแบบนี้มากกว่ามันทันใจมากกว่าบางคนก็กดเบรกโฮก็ได้ นะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้เบรกโฮนะดึงด้วยนิ้วเนี่ย <coughs> ไม่รู้มันจะสึกหรอเร็วหรือเปล่า นะดึงอัตโนมัติด้วยระบบกับดึงด้วยนิ้วเนี่ยไม่รู้มัน จะสึกหรอ ยังไง นะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าก็พอๆกันนะ <coughs> นะ ก็ประมาณนี้นะเกี่ยวกับระบบ Idling Stop ในเจ้า ISUZU MU-X นะครับ โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมเห็นบางคลิปบาง ท่านใช้ MU-X เนี่ยมีระบบเนี่ยโคตรรำคาญเลยนะครับ มันจะมีฟิวอะไรไม่รู้นะให้เขาไปตรงไปต่อข้างหน้าให้มันหยุดการทำงานไปเลยส่วนตัวผมคิดว่า อย่าไปซีเรียสให้มันมาก <laughs> อย่าไปซีเรียสนะถ้าเราเข้าใจหลักการทำงานของมันเนี่ยเงื่อนไขการทำงานของมันเราก็จะ ใช้ชีวิตอยู่กับมันได้ง่ายนะ มันจะยากอะไรก็แค่คุณขึ้นรถมาถ้ารำคาญจริงๆก็กดตึ๊บนี่ เพราะถึงยังไงเนี่ยคุณก็ขึ้นรถมาคุณก็กดเพิ่มอีกหนึ่งปุ่มนะ แค่คุณกดเพิ่ม กดปุ่มสตาร์ทหนึ่งปุ่มแล้วก็มากดปุ่มนี้อีกหนึ่งปุ่มนะผมมองว่าไม่ค่อย ไม่ทำให้การใช้ชีวิตหรือว่าการใช้รถ ยุ่งยากขึ้นนะ <laughs> ก็แค่กดปุ่ม นะโอเคก็ลองไป ใช้ดูนะลองศึกษาดูนะว่า ที่ผมพูดเนี่ยมันจริงไหมนะมันควรที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงหรือเปล่าลองดูนะถ้าใครใช้รถรุ่นนี้อยู่ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม